สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Self Love with Ice <coughs> วันนี้มาขอขยายความในเรื่องคำว่าของตายกันดีกว่า ของตาย คนที่เป็นของตายอะลักษณะของคนบุคคลที่เป็นของตายนะคะ อ่า เขาจะรู้สึกว่าเขาจะด้อยค่าตัวเอง รักตัวเองไม่เป็นเห็นปะ นี่คือธาตุน้ำที่ไม่สมดุลแล้วอะค่ะ นี่คือหลักดูง่ายๆเลยนะคะ ใช้ <coughs> ใช้หลักจิตวิทยาในการดูคนเลยว่า ถ้าเราอยากรู้ว่าคนคนนี้ธาตุน้ำสมสมดุลไหม อ่าธาตุลมสมดุลไหม ส่วนใหญ่คนที่ทำตัวเองเป็นของตายอะค่ะ เขาจะมองว่าเขารักตัวเองไม่เป็น เขาจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าในตัวเอง เขาจะมองว่าในชีวิตนี้เราหาใครที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว เราไม่สามารถที่จะหาแฟนใหม่ได้แล้ว เพราะว่าฉันมันจน ฉันมันแก่ ฉันมันขี้เหร่ หรือฉันมันแบบไม่ได้เรื่อง หรือบางคนด้อยค่าตัวเองต่างๆนานา แล้วก็ตัดสินว่าตัวเอง บางคนก็แบบฉันมีลูกติดเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายบ้าง หรือบางคนแบบอาจจะมองว่าตัวเองแบบนู่นนี่นั่น เรียนไม่เก่ง จบไม่สูง หรืออาจจะทำงานดี อาจจะอายุเยอะ หรือคุณอาจจะมองว่าตัวเอง perfect เกินไป แบบเพียบพร้อมเกินไปในทางกายภาพ น่าจะหาแฟนยาก อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็เอาสิ่งพวกนี้มาตัดสินว่าฉันจะหาคู่ชีวิตหรือหาแฟนเนี่ยหาคนรักเนี่ยไม่ได้แล้วอ่ะ คุณเลยทำตัวเป็นของตาย เออไม่เป็นไรหรอก อดอดทนทนเอา อันนี้คือลักษณะของคนที่คิดว่าตัวเองเป็นของตายไม่มีทางเลือก เราขอพูดก่อนนะคะว่าแยกแยะให้ออกนะคะว่าอีโก้กับการรักตัวเองมันต่างกันค่ะ เห็นแก่ตัวกับคนที่รักตัวเองค่ะ เห็นแก่ตัวกับรักตัวเองมันต่างกันนะคะ เห็นแก่ตัว คนที่เห็นแก่ตัวจะทำเพื่อตัวเอง ไม่สนคนอื่น เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง คนที่รักตัวเองเขาจะรักคนอื่นเหมือนกับที่เขารักตัวเองค่ะ โอเค ของตายอ่ะ เขาจะทำตัวแบบ อืม อะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ ฉันจะไม่ทิ้งเธอ ถ้าเธอยังไม่ทิ้งฉัน ต่อให้เธอจะไปนอกลู่นอกทาง แต่ถ้าเธอเลือกที่จะอยู่กับฉัน โอเค เราก็อยู่กันแบบนี้ จนกว่าเธอจะออกไปจากชีวิตฉัน อันเนี้ยเป็นความคิดเป็นตรรกะ เป็น mindset ที่โง่มาก มาก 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 ต่อให้คุณจะเป็นใครก็ตามนะคะ คุณต้องรักตัวเอง และเห็นคุณค่าในตัวเอง ชื่นชมในตัวเอง ชื่นชมตัวเองให้ได้ อย่าทำตัวเป็นของตายค่ะ คุณทุกๆคนที่มาฟังคลิปนี้ คุณมีคุณค่า คุณมีความเท่าเทียมกันหมดค่ะ ไม่มีใครดีไปกว่าคุณ และไม่มีใครอ่ะด้อยไปกว่าคุณ เลิกมอง เลิกตัดสินตัวเองว่าตัวเองไม่มีคุณค่าและทำตัวเองเป็นของตาย ส่วนคนที่ชอบเล่นกับความรู้สึกคนอื่น คุณก็จะได้รับผลของการกระทำนะคะ ที่นี่นะ เราจะไม่พูดเรื่องของกรรมเวร แต่เราจะพูดในเรื่องของ the law of karma the law of karma ปัจจุบันตอนนี้เป็น the law of karma คุณทำสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้น ไม่ว่าคุณจะเล่นความรู้สึกคน คุณก็จะถูกผู้คนทำร้ายจิตใจ ส่วนคนที่ซื่อสัตย์กับใจตัวเอง เขาจะรู้ว่าเขารักใคร และเขาจะไม่เล่นความ เขาจะไม่เล่นกับความรู้สึกคนอื่นค่ะ เขาจะเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง แต่ถ้าคนที่เขารักไม่ซื่อสัตย์ ไม่จริงใจ ไม่เห็นคุณค่าในตัวเขา เขาจะตัดคนประเภทนั้นออกไปจากชีวิตทันที โดยที่เขาไม่ลังเลค่ะ เพราะเขาถือว่าเขาให้ใจคุณแบบเต็มร้อย เขาให้ความไว้วางใจให้ความเชื่อใจ แต่คุณทำลายเขา เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าเล่นกับคนที่รักตัวเองเป็น คนที่จริงใจ คนไทป์พวกนี้ค่ะ เขาจะไม่กลัว คนไทป์เนี้ยเขาจะไม่มาสร้างภาพให้พวกคุณมารักเขา เมื่อไหร่ที่คุณหลงรักคนไทป์เนี้ย คนที่ซื่อสัตย์อะค่ะ ไทป์ซื่อสัตย์ จะเรียกว่าไทป์หมาก็ได้ คนประเภทเนี้ย คนไทป์เนี้ย เวลาที่เขารักใครเขารักจริงค่ะ แต่เวลาที่เขา move on หรือเขาตัดคุณนะ เขาตัดแบบไม่มีเยื่อใย ตราบใดที่เขายังรักคุณและคุณเห็นคุณค่าในตัวเขา เมื่อไหร่ที่คุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเขา คนไทป์เนี้ย เขาจะไม่ให้ค่าคุณเลย เขาจะเอาคุณออกไปจากชีวิตทันที ต่อให้คุณจะอ้อนวอนกอดขาเขาแค่ไหน เขาก็ไม่หลงกลค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้อภัยนะคะ เขาให้อภัยค่ะ แต่เขาเห็นว่าเขาก็จะดูว่าคุณน่ะจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณยังเป็นคน toxic คุณยังเป็นคนที่ดูถูกกดขี่คนอื่น บูลลี่คนอื่น ข่มเหงคนอื่น ทำไมเขาจะต้องอยู่กับคนแบบคุณด้วยคะ?